สวัสดีครับ ผมจินจาก Touratech นะครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม ไปเลยครับ และนี่นะครับคืออุปกรณ์ใหม่ล่าสุดจาก Touratech Touratech Connect App ซึ่งปัจจุบันรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส และ จี เอส เอ และ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส และ จี เอส เอ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ที่นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังสามารถแสดงค่าต่างๆของรถ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่ได้อีกด้วย แต่หน้าจอ ที เอฟ ที ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานที่ไม่สามารถแสดงค่าต่างๆอีกมากมาย ที่จำเป็นต่อผู้ขับขี่ทำให้ผู้ขับขี่ไม่ทราบถึงปัญหาต่างๆของรถ หรือการพัฒนาการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น แต่ Touratech Connect App จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ ที่จะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของคุณเป็นหน้าจอแสดงผลสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อแสดงสถานะการทำงานของรถมอเตอร์ไซค์และสไตล์การขับขี่ได้มากกว่า หกสิบ ค่า ช่วยให้คุณดูข้อมูลต่างๆได้แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับขี่เรียนรู้เข้าใจ และสามารถปรับปรุงสไตล์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงทราบข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวรถได้ทันที ซึ่งข้อมูลต่างๆ ส่งมาจากเซ็นเซอร์ของตัวรถผ่านระบบ แคน bus โดยตรง นอกจากค่าพื้นฐานต่างๆ เช่น ความเร็ว รอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิภายนอก หรือระดับน้ำมัน Touratech Connect ยังสามารถแสดงข้อมูลของรถที่สามารถกำหนดเองได้อีกด้วย เช่น ระดับอุณหภูมิเครื่องยนต์ที่สูงเกินมาตรฐานในโหมดสปอร์ต รอบเครื่องยนต์สำหรับการเปลี่ยนเกียร์ ทั้งการขับขี่ในโหมดประหยัดน้ำมัน หรือโหมดไดนามิก สัญญาณไฟกระพริบ จำนวนโค้งที่เกิดขึ้นระหว่างขับขี่ จำนวนเกียร์ที่เปลี่ยนระหว่างขับขี่ หรือกำลังเครื่องยนต์ณปัจจุบัน คุณยังสามารถเรียกดูค่าต่างๆ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์รูปแบบการขับขี่ของตนเองได้ เช่น แสดงค่าเบรก ค่าปัจจุบัน ค่าเฉลี่ย หรือค่าสูงสุด มุมเอียงการเข้าโค้ง การเร่งความเร็วจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อย หรือความเร็วในการเข้าโค้งก็สามารถบันทึกได้เช่นกันครับ และถ้าคุณขี่แบบโหดๆ คุณยังสามารถเลือกดูค่า Drift Time และ Slide Time ในโหมด Extreme ได้อีกด้วย นอกเหนือจากนี้คุณยังสนุกกับการขับขี่ และสามารถนำข้อมูลระหว่างการขับขี่มาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆที่ออกทริปด้วยกัน ว่าใครที่มีสถิติที่เจ๋งกว่ากัน Touratech Connect App เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ผ่านระบบ Bluetooth โดยใช้มาตรฐาน Bluetooth Low Energy ที่กินแบตเตอรี่น้อยมาก และยังสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ส่วนฟังก์ชันอื่นๆของโทรศัพท์ เช่นการรับโทรศัพท์ หรือการนำทาง ก็ยังคงใช้งานได้อย่างปกติ
ตรงไปอีกหนึ่งกิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
และคุณสามารถออกแบบหน้าจอแดชบอร์ด และเลือกดูข้อมูลต่างๆ ได้ตามสไตล์ของคุณ รองรับการใช้งานทั้งโทรศัพท์ระบบ iOS และ Android ติดตั้งง่ายแบบ Plug and Play โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือหรือความรู้ด้านช่าง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถออกไปสนุกกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่เลยครับ สามารถใช้งานได้กับรถรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส และ จี เอส เอ และ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส และ จี เอส เอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เปิดประสบการณ์ที่แสนสนุกด้วยสถิติและข้อมูลการขับขี่ที่น่าทึ่ง พร้อมสมรรถนะรถและฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายด้วย Touratech Connect App
Touratech Connect app, available now.